อุโบสถที่วัดมเหยงนะคะทุกคน จังหวะดีนะคะพอดีคนที่ขึ้นมาสักการะลงกันไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องทำเวลานิดนึงนะเพราะว่า วันนี้คนค่อนข้างเยอะนิดนึงวัดมเหยงนะคะ เนี่ยค่ะทางเข้าอุโบสถด้านหน้าถอดรองเท้าก่อนนะคะทุกคนเสาแปดเหลี่ยมนะคะอุโบสถที่นี่หลังใหญ่มากทีเดียวค่ะทุกคน ใหญ่จริงๆค่ะ นะคะใหญ่มากนี่ก็คือประตูออกทางด้านหลัง แล้วก็หน้าต่าง เรียบง่ายแต่ดูดีนะคะนี่ค่ะ โครงไม้อะไรต่างๆนานาก็ยังคงอยู่นะคะ เนี่ยค่ะประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อหินทรายศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาทีไรก็ มากราบขอพรตลอดนะคะ นี่ค่ะทุกคนกี้ก็ ขอพรหลวงพ่อหินทรายที่วัดมเหยงแห่งนี้นะคะ ให้คุ้มครองทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะใกล้จะปีใหม่แล้วหลายคนเนี่ยตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะไปที่ไหนดีเนาะพอปีใหม่ทีก็โอ้โหโปรแกรมไปหมดอะเยี่ยมญาติมั่งอะไรมั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย Ayutthaya ก็จะเป็นตัวเลือกต้นๆเนื่องจากอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยนะคะแล้วก็มีวัดสำคัญมากมายนะคะ หลวงพ่อหินทรายเองก็เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถที่วัดมเหยงแห่งนี้รวมถึงพระพุทธรูปสำคัญใน Ayutthaya อีกหลายๆที่เลยทีเดียวนะคะทุกคน เนี่ยค่ะหลวงพ่อหินทรายนะคะ ที่นี่ไม่ให้จุดธูปเทียนแบบ จุดเป็นจุดไฟอะไม่ให้จุดแล้วนะคะเนื่องจากช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวด้วยก็ไหว้กันแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเกิดลมพัดอะไรต่างๆนานาก็อาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้อะไรต่างๆนานาก็ช่วยกันทำตามกฎที่วัดเขาวางไว้นะคะประมาณนี้ นี่ค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะหลวงพ่อหินทรายที่วัดมเหยงนะคะทุกคน นี่กี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ อุโบสถหลังนี้งดงามเหลือเกิน บางวันเนี่ยขึ้นมาที่เนี่ยกี้เคยเห็นมีพี่ๆนะคะที่แกมาบวชชีพราหมณ์นะคะมานั่งถือศีลวิปัสสนานั่งสงบนิ่งกันในเนี้ย นะคะ สมกับเป็นวัดที่ผู้คนจริงๆแล้ววัดมเหยงเนี่ยมีคนมาถือศีลเยอะนะคะแล้วก็สงบร่มเย็นเหมาะแก่การมาถือศีลจริงๆคือกี้เดินผ่านประตูเข้ามาเนี่ยกี้สัมผัสได้เลยว่าวัดนี้สงบร่มเย็นจริงๆนะคะทุกคน ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนด้วยนะคะที่เข้ามา ทำบุญทำทานหรือว่ามาถือศีลกันที่วัดนี้วัดมเหยงเป็นวัดดังค่ะ เบอร์ต้นๆของ Ayutthaya นะคะ ที่กี้ไม่เดินไปฝั่งนู้นเพราะอะไรรู้ไหมแดดมันร้อนค่ะนะคะก็ดูจากฝั่งนี้เอาละกัน คือถ่ายแนวตั้งนะคะเพราะว่าจะได้เห็นความสูงของเสาของอะไรต่างๆนานาด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนไปแล้วค่ะทุกคน อุโบสถที่วัดมเหยงนะคะ ที่บริเวณทางด้านหน้าของ นี่ที่ประดิษฐานหลวงพ่อหินทรายแห่งนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อค่ะ